อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่ง ว่าด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ กันที่เก้าคัมภีร์มหาวรรค ว่าด้วยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยทีทัง สัมมาทิฏฐิเป สัมมาสมาธิ ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิถารนัยไตรภาคกันที่เก้าว่าโดยทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลี ซึ่งยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทุกขนิโรธอริยสัจ ให้แก่พวกภิกษุปัญจวัคคีย์ฟังจบลงแล้ว จึงทรงแสดงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจสืบต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้ได้แก่อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ หนึ่ง สัมมาสังกัปโปความดำริชอบหนึ่ง สัมมาวาจาความ วาจาชอบหนึ่ง สัมมากัมมันโต การงานชอบหนึ่ง สัมมาชีโวการเลี้ยงชีพชอบหนึ่ง สัมมาวายาโมการพยายามชอบหนึ่งสัมมาสติการระลึกชอบหนึ่ง สัมมาสมาธิการตั้งใจมั่นชอบหนึ่งดังนี้ สิ้นเนื้อความในพระบาลีอันมีในพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาฎีกาอื่นๆซึ่งพระโบราณอาจารย์ ซึ่งพระโบราณอาจารย์ได้รจนาเป็นธรรมเทศนาไว้ในคัมภีร์สารัตถสมุจจัย ตอนแก้ธรรมจักรว่าอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดประการ อาจจะดับทุกข์ได้ให้สำเร็จแก่พระนิพพาน เป็นความเอ่อเป็นความสัตย์ของพระอริยเจ้าเป็นแท้ พระอริยเจ้าทั้งหลายมีสมเด็จพระพุทธองค์เจ้าเป็นประธานนั้น ท่านย่อมปฏิบัติดำเนินตามหนทางอัสดางคิกมรรคนี้ทุกๆพระองค์ เพราะว่าพระอัสดางคิกมรรคนี้เป็นที่เผาผลาญเสียซึ่งราคาธิกิเลส และให้สำเร็จซึ่งมรรคญาณผลญาณและพระนิพพานเป็นปริโยสารที่สุด ประการหนึ่งพระอัฏฐังคิกมรรคนี้ ได้ไกลจากกิเลสคือกิเลส พระอัฏฐังคิกมรรคนี้ไกลจากข้าศึกคือกิเลส ดุจพระยาจักรพรรตราธิราชอันไกลจากอินทรราช ปัจจามิตรทั้งปวง เป็นประการหนึ่ง พระอัฏฐังคิกมรรคนี้เป็นที่ไหลมา เป็นที่ประชุมแห่งโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการดุจดังมหาสมุทรอันเป็นที่ไหลมา เป็นที่ประชุมแห่งแม่น้ำใหญ่ทั้งปวงแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งปวงประการหนึ่ง พระอัฏฐังคิกมรรคนี้เป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวงดุจดังดวงแก้วมณีในยอดแห่งเวชยันตปราสาทของสมเด็จพระอมรินทราธิราชในดาวดึงสพิภพฉะนั้น ประการหนึ่งพระอัฏฐังคิกมรรคนี้ย่อมให้สำเร็จความปรารถนาแก่เทพยดามนุษย์อันเป็นพุทธเวนยะ ดุจดวงแก้วมณีโชติแปดเหลี่ยมอันใหญ่ให้สำเร็จความปรารถนาแก่พระยาจักรพรรดิราช ประการหนึ่ง พระถังคิกมรรคแปดประการนี้ถ้าบุคคลผู้ใดปฏิบัติตามแล้ว บุคคลผู้นั้นจะรุ่งเรืองกว่าเทพยดามนุษย์ดุจพระยากุสราชอันมีพระรูปชั่ว และได้แก้วมาแต่สำนักสมเด็จอมรินทราธิราช พระยากุสราชนั้นก็มีรูปโฉมอันงามโสภาขึ้นในท่ามกลางแห่งสตรีทั้งปวง ด้วยสิริสวัสดิ์แห่งแก้วนั้นประการหนึ่ง เวชยันตรถของสมเด็จพระอมรินทราธิราชนั้นเป็นรถอันประเสริฐ บังเกิดด้วยอำนาจผลแห่งบุญกุศลที่พระอินทร์ได้สร้าง สมอบรมมาที่ได้สร้างสมอบรมมาแต่ชาติปางก่อน และเวชยันตรถนั้นเทียมด้วยม้าสิงทบพันหนึ่ง มีพระมาตลีเป็นสารถี ท้าวโกสีอมรินทร์นั้น ย่อมขี่ขับไปผสผจญด้วยหมู่อสูร ข้าศึกทั้งปวงให้ปราชัยพ่ายแพ้แล้วก็ลีลากลับมาให้ สมเด็จอมรินทราธิราชนั้น เสด็จขึ้นเวชยันตพิมานฉันใดก็ดีพระถังคิกมรรคนี้ก็เป็นรถอันประเสริฐประดับด้วยโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ เป็นยศบริวารพระอริยสัตบุรุษทั้งปวงขึ้นขี่ขับ คือปฏิบัติตามแล้วการใดก็ย่อมชักพาพระอริยสัตบุรุษเหล่านั้นไปผจญเสียซึ่งหมู่มาร คือตัณหาและราคาที่กิเลสเป็นต้นให้ปราชัยพ่ายแพ้พินาศในการนั้น แล้วส่งขึ้นปรางปราสาท คือพระอมตะมหานครนฤพาน อันเป็นที่เกษมสารปราศจากชาติทุกข์ ชราทุกข์พยาธิทุกข์และมรณะทุกข์เป็นเอกันตะบรมสุขแท้ ตถา ก็มีอุปมาดังเวชยันตรถนั้นประการหนึ่ง พระถังคิกมรรค เวชยันตรถนั้นมีอุปการะช่วยอุปถัมภ์ พนาการ อ่านให้มันเป็นคำหน่อย มีอุปการะช่วยอุปถัมภ์พนาการแก่พระอินทร์ได้แต่องค์เดียว พระถังคิกมรรคนี้ <coughs> พระอัฏฐังคิกมรรครถนี้ อุดมล้ำเลิศกว่าเวชยันตรถนั้น เป็นอันมาก แม้บุคคลทั้งหลายสักร้อยพันหมื่นแสนก็ดีก็เมื่อมีความปรารถนาที่จะไปสู่เมืองแก้ว อันกล่าวแล้วคือพระนิพพาน พระถังคิกมรรคแปดประการนี้ก็อาจจะรื้อขนบุคคลเหล่านั้นไปให้ถึงเมืองพระนิพพานจนสิ้นหมดได้ ไม่เฉพาะบุคคลผู้ใดเลยพระถังคิกมรรคนี้มีคุณูปการอันล้ำเลิศ ประเสริฐกว่าเวชยันตรถอันปาเถนปานชนีประการหนึ่ง สาธุชนทั้งหลาย บรรดาที่มีสามีสมภารอันได้สร้างสมบำเพ็ญมาแล้วก็ได้ตรัสรู้พระจตุราริยสัจทั้งสี่ พระอัฏฐังคิกมรรคนี้มี นี้ก็ย่อมขนพาสาธุชนทั้งหลายนั้น ไปให้ถึงซึ่งพระนิพพานประมาณขณะจิตก็บรรลุถึง ดุจยกขึ้นพ้นแผ่นปฐพีแล้วให้ประดิษฐานอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมรุราช ก็เหมือนกัน ประการหนึ่ง อัฏฐังคิกมรรคนี้มีครุวนาดุจสำเภาอันใหญ่แล่นไปในมหาสมุทร และยังหมู่พาณิชย์ทั้งหลายให้ถึงซึ่งท่าจอดอันชื่อว่ากุสาวดีนั้นก็เหมือนกัน พาณิชย์พ่อค้าทั้งหลายได้ความเกษมสันเปรมปรีดาปราโมทย์ปราศจากภัยฉันใดก็ดี สาธุชนทั้งหลายครั้นถึงเมืองพระนิพพานแล้วก็เปรมปรีปราโมทย์เหมือนกันฉะนั้น สมเด็จพระสรรเพชญพุทธเจ้าจึงตรัสปุจฉาว่า ไสยถีทัง พระอัฏฐังคิกมรรคแปดประการนั้นคือ สิ่งอันใดบ้าง จึงตรัสวิสัชนาว่า พระอัฏฐังคิกมรรคแปดประการนั้นคือสัมมาทิฏฐิประการหนึ่งสัมมาสังกัปโปประการหนึ่ง สัมมากัมมันโตประการหนึ่งสัมมาวาจาประการหนึ่งสัมมาอาชีโวประการหนึ่งสัมมาวายาโมประการหนึ่งสัมมาสติประการหนึ่งสัมมาสมาธิประการหนึ่งเป็นแปดประการด้วยกันชนี้ โดยอุเทสวาร ในนิเทสวาร นั้นตรัสว่า ตัทธกตมาสัมมาทิฏฐิทุกเข ญาณังทุกขสมุทเย ญาณังทุกขนิโรเท ญาณังทุกขนิโรธคามินิมิมินิยา ปฏิปทายะญาณังอายังวุจติสัมมาทิฏฐิ ว่าองค์แห่งอริยมรรคชื่อว่าสัมมาทิฏฐินั้นเป็นประการใด ตรัสปุจฉาชนี้แล้วก็ตรัสวิสัชนาว่าสัมมาทิฏฐินั้นได้แก่ปัญญาเจตสิกที่กล้าแข็งหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ และรู้ไปในทุกขสัจ รู้ไปในทุกขสมุทัยสัจ รู้แท้ในทุกขนิโรธ รู้แท้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแล้ว และปฏิบัติถอนเสียซึ่งอวิชชา และตัณหานั้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเป็นองค์แห่งพระอริยมรรคเป็นปฐม องค์แห่งอริยมรรคที่สองชื่อว่าสัมมาสังกัปโป นั้นจะเป็นประการใดเล่าอ๋อสัมมาสังกัปโปนั้น ได้แก่วิตกเจตสิก ซึ่งดำริตีตองไปในที่จะบำเพ็ญทานรักษาศีลจำจะ จะจะจำเจริญภาวนาในอสุภกรรมฐานก็ดี ดำริไปในที่อันไม่ได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรแก่กันก็ดีดำริไปในที่จำเริญ จตุพรหมวิหารมีเมตตาเป็นต้นนั้นก็ดี ดำริไปในที่มิได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงนั้นก็ดีดำริตริตองสามประการนี้ตถาคตตรัสเทศนาชื่อว่าสัมมาสังกัปโป เป็นองค์ เป็นองค์แห่ง อริยมรรคคำรบสอง องค์แห่งอริยมรรคคำรบสามคือสัมมาวาจานั้นเป็นประการใดเล่า อริยมรรคคำรบสามคือสัมมาวาจานั้นได้แก่วจีสุจริตสี่ประการ มุสาวาทาเวรมณีเว้นจากมุสาวาทโกหกมายาล่อลวงสับปรับให้ท่านเสียทรัพย์สิ่งสิน เปสุญญวาจาเวรมณีเว้นจากเปสุญญวาทส่อเสียดท่านให้ได้ความเดือดร้อนใจ ให้ได้ความเสียหายให้ได้ความเคืองเคืองแค้นขัดใจ พรุสวาจาเวรมณีเว้นจากถ้อยคำพรุสวาท กล่าววาจาหยาบหยาม สัพปปราปาวาจาสัพปปสัพสัมผัสเนาะ สัมผัปปราปวาจาเวรมณีเว้นจากสัมผัปปราปวาจา กล่าวคำตลกขนองเป็นต้นวจีสุจริตสี่ประการนั้นไซตถาคตตรัสเทศนาชื่อว่าสัมมาวาจาจะเป็นองค์อริยมรรคคำรบสาม องค์อริยมรรคคำรบสี่คือสัมมากัมมันโตนั้นเป็นดังรือเล่า อ๋อ องค์อริยมรรคคำรบสี่คือสัมมากัมมันโตนั้นได้แก่กายสุจริตสามประการ ปาณาติปาตาเวรมณีคือเว้นจากปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัวเป็นให้จำตายก็ได้ก็ดี อทินนาทาน เวรมณีอทินนาทานาเวรมณีคือเว้นจากอทินนาทานลอกลักทรัพย์ของผู้อื่นอันไม่ได้อนุญาตให้นั้นก็ดี กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี คือเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารประพฤติล่วงประเวณีด้วยปัญญาแห่งท่านผู้อื่น มิได้ชอบธรรมนั้นก็ดี กายสุจริตสามประการนี้ตถาคตตรัสเทศนา ชื่อว่าสัมมากัมมันโตเป็นองค์แห่งอริยมรรคคำรบสี่ องค์อริยมรรคคำรบห้าคือสัมมาอาชีโวนั้นจะเป็นดังรือเล่า ตรัสปุจฉาชนี้แล้วก็ตรัสวิสัชนาว่า อิทาอริยสาวโกมิจฉาอาชีวังปหายะสัมมาอาชีเวนะชีวิตังกเปติ อริยสาวกในพระบวรพุทธศาสนานี้ปฏิบัติละเสียซึ่งมิจฉาอาชีวะคือเลี้ยงชีวิตมิได้มิได้ชอบธรรม ประกอบด้วยอาเนสนะ มีชังค เปสนะและเวชกรรมเป็นอาทิ และตั้งอยู่ในสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมนั้นเป็นที่สรรเสริญแห่งพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้น ตถาคตตรัสเรียกชื่อว่าสัมมาอาชีโวเป็นองค์แห่งอริยมรรคคำรบที่ห้า องค์แห่งอริยมรรคคำรบที่คำรบหกคือ สัมมาวายาโมนั้น จะได้แก่ สิ่งอันใดเล่าอริยมรรคคำรบหกคือสัมมาวายาโมนั้นได้แก่สัมมาประธานวิริยะสี่ประการ อุปนานังอกุศลานังธัมมานังปหานายะคือพระอริยสาวกในพระบวรพุทธศาสนา ประกอบด้วยวิริยภาค เพื่อจะละเสียซึ่งการอกุศลอันเกิดขึ้นแล้วนั้น ได้ขาดจากสันดานประการหนึ่ง อนุปนานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายะคือภาคเพียรเพื่อจะขจัดเสียซึ่งอกุศลทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ให้เกิดขึ้นได้อุตสาห์ภาคเพียรขจัดเสียให้ไกลจากสันดานหนึ่ง อนุปนานังกุศลานัง บรรดากุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้น อุตสาห์พยายามให้เกิดขึ้นในสันดานให้จงได้หนึ่ง อุปนานังแต่บรรดากองการกุศลที่บังเกิดแล้วอย่าให้เสื่อมสูญอย่าให้ถอยเสีย ให้จำเริญขึ้นไปอุตสาห์ภาคเพียรให้ถาวรวัฒนาขึ้นในสันดานให้จงได้ประการหนึ่ง สัมมาประธานวิริยะสี่ประการนี้เป็นที่สรรเสริญแห่งพระอริยเจ้าตถาคตเรียกว่าสัมมาวายาโมเป็นองค์แห่งพระอริยมรรคคำรบหก และองค์อริยมรรคคำรบเจ็ด คือสัมมาสตินั้น จะเป็นดังรือเล่า จะได้แก่สิ่งใด อ๋ออริยมรรคคำรบเจ็ดคือสัมมาสตินั้นได้แก่ สติปัฏฐานทั้งสี่ประการ คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานประการหนึ่ง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานประการหนึ่ง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานประการหนึ่ง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานประการหนึ่งเป็นสี่ประการด้วยกันอธิบายว่า สติตั้งลงในรูปขันธ์เอารูปขันธ์เป็นอารมณ์พิจารณารูปขันธ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ ได้ชื่อว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติที่ตั้งลงในเวทนาขันธ์เอาเวทนาขันธ์เป็นอารมณ์พิจารณาเวทนาขันธ์ ให้อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละได้ชื่อว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติที่ตั้งลงในวิญญาณขันธ์เอาวิญญาณขันธ์เป็นอารมณ์พิจารณาวิญญาณขันธ์โดยอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นได้ชื่อว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติที่ตั้งลงในสัญญาขันธ์และสังขารขันธ์เป็นอารมณ์พิจารณาสัญญาขันธ์โดยอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นได้ชื่อว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานรูปขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานวิญญาณขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งจิตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หัตถิฐานะอัสสัทธนาทีนิวิยะ เปรียบดุจประเทศที่ชัยภูมิอันเป็นที่ตั้งแห่งเสนาช้างเสนาม้าเสนารถเสนาบทจรเดินเท้าทั้งปวง อธิบายว่าสมเด็จบรมกษัตราธิราชผู้ปรารถนาจะกระทำการสงครามต่อยุทธด้วยหมู่อินทรราชนั้น ไม่ใช่อินนะ ด้วยหมู่อรินทรราชนั้น เมื่อได้ประเทศที่ชัยภูมิอันดีตั้งจตุรงคเสนาพลทั้งสี่ ลงไว้ในที่ชัยภูมินั้นแล้วก็อาจจะรุกโรมโถมทัพหักโหมย่ำยีกระโจม ตีหมู่อรินทรราชให้พ่ายแพ้พินาศปราชัย ไสยถา อันนี้แลมีอุปมาฉันใดพระมหากษัตริย์กล่าวคือพระโยคาวจรกุลบุตรผู้ปรารถนาจะต่อสู้ยุทธนาการ ชิงชัยยุทธนาการชิงชัย ด้วยกิเลสสงครามนั้นก็พึงตั้งพลขันทั้งสี่เหล่าคือพลช้างพลม้าพลราชรถพลบทจรเดินเท้า กล่าวคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานลงในประเทศที่ชัยภูมิ กล่าวคือ รูปขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ต่อตีประจันกับด้วยกิเลสมาร หักรานร้างผลาญอยู่ หักหักราร้างผลาญ มู กิเลสมารให้ปราชัยพ่ายแพ้พินาศ มิให้ตั้งอยู่ได้มีประไมเหมือนดังนั้น บัณฑิตผู้ปรีชาพึงสันนิษฐานเถิดว่าสติอย่างเดียวเท่านั้นแล จำแนกออกไปเป็นสติปัฏฐานถึงสี่ประการด้วยสามารถถือเอาอารมณ์ต่างๆกัน เป็นหนทางดำเนินแห่งพระอริยเจ้าตัสมาเพราะดังเหตุดังนั้น สมเด็จพระมหากรุณาจึงตรัสเทศนาว่ากิริยาที่พระโยคาพจรกุลบุตรตั้งสติเป็นสี่สถานที่เรียกชื่อว่าสัมมาสติ ตถากตโมสัมมาสมาธิพระอริยมรรคที่แปดที่ชื่อว่าสัมมาสมาธินั้นจะเป็นดังรือเล่า จะได้แก่สิ่งใดเล่า ตรัสปุจฉาชนี้แล้วจึงตรัสวิสัชนาว่าอิทัปภิกขุวิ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 เจวะ กาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัชชะวิหรติว่า พระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนานี้ ยังจิตให้สงบจากกิเลสกามและพัสดุกามแล้ว และเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานด้วยสมาธิจิตมีในฌานทั้งสี่นั้น ตถาคตเรียกชื่อว่าสัมมาสมาธิอธิบายว่าฌานนั้นจัดเป็นสองอย่าง เป็นจตุกะในอย่างหนึ่งเป็นปัญจกนัยอย่างหนึ่ง ในจตุกนัยนั้นว่าด้วยฌานสี่คือปฐมฌานประการหนึ่งทุติยฌานทุติยฌานประการหนึ่งตติยฌานประการหนึ่งจตุตถฌานประการหนึ่งเป็นสี่ประการด้วยกันชนี้ เมื่อจัดองค์ในจตุกนัยนั้นปฐมฌานมีองค์ห้า มีวิตกวิหนึ่งวิจารหนึ่งปิติหนึ่งสุขหนึ่งเอกคตาหนึ่งเป็นห้าประการด้วยกัน ครั้นถึงทุติยฌานนั้นมีองค์สามคือปิติหนึ่งสุขหนึ่งเอกคตาหนึ่งครั้นถึงตติยฌานมีองค์สองคือสุขประการหนึ่งเอกคตาประการหนึ่ง ครั้นถึงจตุตถฌานมีองค์สองคือเอกคตาประการหนึ่งอุเบกขาประการหนึ่งอันนี้จัดโดยจตุกนัย ถ้าจัดโดยปัญจกนัยนั้นปฐมฌานมีองค์ห้าประการเหมือนกับจตุกนัย ต่างกันแต่ทุติยฌานและจตุตถฌานทุติยฌานข้างจตุตถฌานในนั้น เว้นวิตกและวิจารทุติยฌานข้างปัญจกนัยนั้นเว้นแต่วิตกสิ่งเดียว ทุติยฌานข้างปัญจกนัยนั้นมีองค์สี่ประการคือวิจารประการหนึ่งปิติประการหนึ่งสุขประการหนึ่งเอกคตาประการหนึ่ง ครั้นถึงตติยฌานมีองค์สามคือปีติประการหนึ่งสุขประการหนึ่งเอกคตาประการหนึ่ง ครั้นถึงจตุตถฌานมีองค์สองคือสุขประการหนึ่งเอกคตาประการหนึ่ง ครั้นถึงปัญจมฌานมีองค์สองคือเอกคตาประการหนึ่งอุเบกขาประการหนึ่ง ว่ามาทั้งนี้จะให้เห็นเอกคตาคือสมาธิจิตนั้นมีอยู่ทุกๆฌาน และสมาธิจิตนั้น ถ้าจะว่าโดยพิสดารมีสามประการคือขณิกะสมาธิประการหนึ่งอุปจารสมาธิประการหนึ่งอัปปนาสมาธิประการหนึ่งเป็นสามประการด้วยกันชนี้ขณิกะสมาธินั้นได้แก่น้ำจิตแห่งเราท่านทั้งปวงตั้งลงมั่นไม่ได้มากประการขณะ ไม่ไม่ได้มากประมาณขณะจิตหนึ่งชั่วช้างกลบหูทีหนึ่ง แต่เท่านั้นก็ได้ชื่อว่าคณิกะสมาธิ และอุปจารสมาธินั้นได้แก่น้ำจิตที่ตั้งมั่นลงในที่ใกล้จะได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานปัญจมฌานอยู่แล้ว และน้ำจิตที่ตั้งมั่นลงนั้นได้ชื่อว่าอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธินั้นได้แก่องค์ฌานเป็นต้นเป็นประธานน้ำจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในฌานทั้งสี่นั่นแหละได้ชื่อว่าอัปปนาสมาธินักปราชญ์ผู้มีปัญญาพึงสันนิษฐานเถิดว่าสมาธินี้มีลักษณะกระทำให้น้ำจิตแน่วแน่ในอารมณ์ เป็นอันเดียว จิตตังนเทติ มิให้จิตนั้นฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายวุ่นวายไปในอารมณ์อันอื่นอันเป็นพาหิระเหตุนั้น สมาธินี้เป็นประธานแก่การกุศลทั้งปวงจะสำเร็จกิจแห่งตนได้ก็อาศัยแก่สมาธิจิต สมาธิจิตนี้เป็นที่ประชุมไว้ซึ่งกุศลธรรมทั้งปวง ปาสาทกูโตวิยะเปรียบประดุจยอดกูตาคารปราสาทอันเป็นที่ประชุมแห่งทัพพสัมภระเครื่องไม้ทั้งปวง กูตะสโมสรณาทัพพสัมภระทั้งปวง ประชุมอยู่ในยอดกูตาคารนั้นฉันใดก็ดี กองการกุศลทั้งปวงก็ย่อมประชุมอยู่ในพระสมาธิมีประมาณเหมือนดังนั้น สิ้นเนื้อความที่สำคัญที่ควรยกมาแสดงในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้